น้องเพิ่งมาไหมครับ
เป็นแปดตัวกูโทร
สมาชิกไหมของบ้านครับ
กูโทรไม่ได้เลยแปดตัว แล้วมันต้องสิบตัว
<laughs> นี่ครับ นุกนุกนุกเลยอยู่บนที่นอนครับ
ซึ่งกา เบอร์ได้ เอาหมายกูเบอร์ได้ก็อาวัน เอากูโทร
<laughs>
เอากูเอากูโทรไม่ได้
แหวกกิ้งครับ
ไม่ตรงกันเลย
ไม่ตรง
นี่ครับ
ถูกมันเปล่าเลยตรงกัน
น่ารักมากครับ
มันจะแป๊บๆนั้นนั่นแหละ
อ่า
มันว่าเที่ยวแล้ว ซึ่งนี่กว่ากูไปเอื้อนหลับ ไปม้อย
ก็ไม่ปืนเลยเดียวก็ขึ้นว่าไม่ต้องห่วงพอลง
อ่า
ปัดที่นอนได้เลยกลิ้ง
ไว้
นั่นแหละ
กันนั่น
อ่า
มันต้องไปไม่หลับ
ปล่อย
อืม
เยี่ยมจอโน้นอยู่นี่
เล่นครับ
เหนื่อยมันอยู่โบกอยู่นี่
อ่านั่นแหละ
มาลงอยู่เลน
หนูอยากปากอะไรน้องเด็กอะไรเนาะ
ปัดแต่เดี๋ยวพ่อปัด
เออ เล่ก็จะกี่
อ่า
เดี๋ยวไอ้นู้นจะกี่
นี่ว่ากูกูกูจะเออกูจะเออ
โอ้ไหนก่อนจะปัด
ไปกันเองละ ตกลงก็ โทรรถบอกว่านี่กาเลย
ไม่ไม่ ลอกไม่ได้ เราปนีถ้าไปไปกับไปห้าหลานค่ายปลา
ไปห้าอะไรได้ค่ายปลาก่อน
ไปห้าหลานค่ายปลานี่
ว่าไม่ต้องไปห้าเลยนะไปวิ่งจอดหน้าหน้าหน้า
เล่นบนที่นอนจ้า ไม่เงียบจ้ามีหน้าเลยครับ
หน้าลาวิ
ชายนั้นเนี่ยพอไปโจทย์เขากระทั่งเราเบอร์เลย
อ่า อ่า
จะกล้าเป็นเบอร์เลยคุณนี่เขาว่า
พอเห็นให้มือไปวิทย์อ่ะ
เออ
อ่า นู่นกลัว
มันมันมันนึกได้เลย
อ่านู่นกลัวเดี๋ยวมันเบอร์
เออ
เดี๋ยวมันจะมา
ใช่
อ่า มันกลัวซึ่งโคปากเบอร์นี้ไปให้เลย
อืม งอมาเลยกว่าครับ
<laughs> อ่า
คือว่า
ไม่ใช่ลายมือกูลายมือเขานั่นเขา
เขาจะเอาไม่เอาไม่รู้แต่เราเล่นของจริงทั้งปีมันไม่ได้เตี๋ยวเกี้ยว
อ่า โตนั่นแหละ
เจ้าคนที่ค่ายพานั่นเนี่ย ก็มันเออ
อืมวัน
เขาก็คิดเลยเลยเขาคิดเขาก็จัดการเลยเลย
วันพฤหัส อืมวันวันพฤหัสมันก็ว่าวันนี้
เออเขาก็จัดการ